สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วครับกับเซียนตัวใหญ่ ในช่วงตามล่าหาขุมทรัพย์ นะครับ เจอผมทุกวันนะครับผมมาทุกวัน นะครับก็ เขาเรียกว่าไง นะครับ ได้พระมากได้พระน้อยผมก็จะพยายามมานะครับมาก็ พอได้มาพูดมาคุยกันเนาะ นะครับพอได้มาพูดมาคุยกันพอได้มา ชมว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้ นะครับก็จะพยายามนะครับจะพยายามมาเล่าให้ฟัง นะครับ เกี่ยวกับ พระเครื่องนี่แหละนะครับว่า อะไรเป็นยังไง นะครับอะไรเป็นยังไง แบบนี้เขาเรียกพระอะไร นะครับ สร้างยุคไหนสร้างอะไรยังไงนะครับผมก็จะเล่าเท่าที่ผมพอจะมีความรู้นะครับแต่ก็ อาจจะไม่ได้เจาะลึก ละเอียดอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าบางทีก็ บางทีการเจาะลึกมากเนี่ยนะครับมันก็ต้องไป เรียกว่าไงนะครับไปศึกษาค้นคว้าค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับฉะนั้นผมก็จะเอาแบบคร่าวๆนะครับ เอาแบบคร่าวๆพอได้เราพอได้มาพูดมาคุยกัน นะครับ อ่ะไหนมาดูกันวันนี้ผม ผมได้อะไรมาบ้างนะ นะครับก็ วันนี้ก็ได้เลี่ยมเงินมาเพิ่ม นะครับได้เลี่ยมเงินมาเพิ่มก็มีองค์นี้ นะครับองค์นี้เป็นพระปิลัน นะครับพระปิลันนะครับ พิมพ์พิมพ์ซุ้มประตู นะครับพระปิลันพิมพ์ซุ้มประตูนะครับเดี๋ยวเอาพระให้ดูก่อน นะครับเดี๋ยวผมหยิบพระให้ดูก่อนองค์นี้จะเป็นเนื้อเงิน นะครับเป็นเนื้อเงิน นะเขาเรียกเอ่อ เหรียญเขาเรียกนะเหรียญทรงยินดี นะครับเหรียญทรงยินดีนะฮะเนี่ยดุษฎีมาลานะครับดุษฎีมาลาเหรียญรอห้าดุษฎีเอ่อ เหรียญรอห้าดุษฎีมาลานะครับนะครับหรือว่าเหรียญทรงยินดีหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ นะครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะฮะปีปีสามห้านะครับปีสามห้าคือหน้ากล่องก็จะเขียนปีสามห้านะครับแต่นี้ก็จะเขียนปีสองปีสามหกนะครับก็ตีลงกับเขาก็ตีลงปีสามห้า นะครับปลุกเสกก็คงจะปลุกเสกประมาณปีสามห้านะครับก็ได้มาสองเหรียญ นะครับก็ได้มาสองเหรียญออกหลายที่เหมือนกันนะ นะครับออกหลายที่เหมือนกันนะครับผมได้มาสองเหรียญมีลงยาเหลืองกับลงยาน้ำเงิน นะครับเหรียญดุษฎีมาลานะครับนะเหรียญรอห้าดุษฎีมาลาหรือก็บางทีเขาเรียกว่าเหรียญทรงยินดีนะครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะฮะหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง นะครับเป็นเนื้อเงินฮะแล้วก็เอ่อเหรียญเขาจะตอก number ไว้ตรงนี้ข้างๆเหรียญนี้ นะครับเหรียญเขาจะตอก number ไว้ข้างๆเหรียญนะครับเหรียญรุ่นนี้ นะครับ number ของเหรียญนะเนาะนะครับเขาจะต่อไว้ข้างๆเหรียญ นะฮะก็โอเคนะนะครับเขาก็ถามว่าซื้อขายกันแพงไหมผมก็เห็นเขาเล่นกันก็ไม่ได้แพงมากนะราคาก็อยู่ประมาณสัก เอ่อหลักพันนี่ไหม หลักร้อยหลักร้อยหลักร้อยหลักพันนี่แหละนะครับแล้วแต่แล้วแต่ว่าพระอยู่กับใคร นะครับหลวงพ่อแพรว่าพี่กุลทองปลุกเสกปีสามห้า นะครับ เอ่อ องค์นี้ นะครับองค์นี้เป็นงานเลี่ยม นะครับถ้าอย่างนี้จะเป็นงานเลี่ยมเงิน นะที่ผมถืออยู่เนี่ยนะครับนะเขาเรียกว่า พระเครื่องสองสมเด็จนะครับเซียนเซียนบางครั้งก็จะเรียกว่าพระเครื่องสองสมเด็จก็หมายถึงว่าปลุกเสกทั้ง สมเด็จพระจารย์โตด้วยนะครับ นะปลุกเสกทั้งสมเด็จพระจารย์โตแล้วก็ สมเด็จพระจารย์ทัดด้วยนะครับนะครับก็พูดง่ายๆนะฮะก็เป็นพระเครื่องสองสมเด็จ นะครับพระพุทธบาทปิลัน นะครับ พระสมเด็จปิลันเนี่ยนอกจากจะได้รับความนิยมค่อนข้างมากแล้วนะฮะ นะครับแล้วก็ยังถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในห้าของชุดเบญจภาคีพระเนื้อผงด้วยนะครับ นะครับพระพุทธบาทปิลันเนี่ยนะฮะ นะครับได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในห้าของ ชุดเบญจภาคีพระเนื้อผง นะครับ ก็พระพุทธบาทปิลันนะฮะ ขนานนามตามชื่อผู้สร้างคือหม่อมเจ้าพระพุทธบาทปิลันนะครับนะครับ ท่านเป็น ลูกศิษย์ใกล้ชิดของเอ่อ สมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีนั่นแหละ นะครับพูดง่ายๆก็เป็นศิษย์เอกหลวงพ่อโตท่านหนึ่งก็ว่าได้นะ นะครับแห่งวัดระฆังนะครับเนาะแล้วก็เป็นภิกษุ ที่ได้รับความไว้วางใจจากสมเด็จพระจารย์โตนะครับให้ปกครองดูแลวัดแทนนะฮะ นะครับเนาะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ ไว้ใจค่อนข้างมากนะครับในการสร้าง ในคราวที่ท่านจะสร้างพระ พระพุทธบาทปิลันเนี่ยนะครับนะครับ ก็ น่าจะอยู่ในยุค สองสี่ต้นๆนี่แหละ นะครับ นะฮะก็จะสร้างประมาณสัก แปดหมื่นสี่พัน องค์เท่ากับพระธรรมขันธ์นี่แหละ นะครับ แล้วก็ได้ท่านก็ได้รับมวลสารของ มาจากสมเด็จพระจารย์โตนะครับนะครับได้รับมวลสาร เอ่อมาจากสมเด็จพระจารย์โตรวมทั้งผงปัทมังนะครับให้เป็นส่วนผสมใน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 พิมพ์พระนะครับ แล้วก็ยังสมเด็จพระจารย์โตท่านก็ยังได้ ร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกด้วยนะฮะ นะครับก็ถึงเรียกว่าเป็น เอ่อ พระสองสมเด็จ นะครับ ก็ถึงเรียกว่าเป็นพระสองสมเด็จ นะครับ พระปิลันเนี่ยนะครับเป็นพระที่ผสมผงใบลาน นะครับเป็นพระที่ผสมผงใบลานนะครับเนื้อหาพระก็จะ ออกเข้มๆเทาๆบ้างเขียวๆบ้างแล้วแต่องค์พระไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมี คราบกุนะครับคราบกุก็จะหนาบ้างบางบ้างแล้วแต่พระ นะครับแล้วแต่พระ นะครับก็ การแตกกุของพระพุทธบาทปิลันเนี่ยแตกกุออกมาเนื่องจากมีคนเข้าไปเจาะแต่ก่อนเขาจะเจาะหาพวกสมบัติพวกอะไรพวกนี้นะครับนะครับ ตามพระกุพระเจดีย์นะครับเพื่อหวังทรัพย์สินของมีค่าก็ไม่ได้ประสงค์ในเกี่ยวกับพระเครื่องหรอกเพราะพระเครื่องไม่ได้มีราคาอะไรฮะแต่ก่อนนะครับ นะครับ ก็เลยหลังจากนั้นก็เลยนำพระเครื่องมาเก็บไว้ที่หอไตรนะฮะ นะครับจนเกิดสงครามนะครับสงครามอินโดจีนนะครับก็เลยนำมอบให้กับกระทรวงกลาโหมเพื่อแจกจ่ายแก่ทหารนะครับที่ออกไปปฏิบัติราชการในสนามรบด้วยนะครับ นะครับช่วงนั้นจะมีพระที่ออกไปเยอะมากประสบการณ์เยอะมาก นะครับ ก็ พระปิลันเนี่ยนะครับเป็นพระที่สร้างไว้หลายพิมพ์นะครับเป็นพระที่สร้างไว้หลายพิมพ์ นะครับก็จะมีอะไรมั่งมีปกโพใหญ่ปกโพเล็กนะครับพิมพ์โมคคัลลาสารีบุตรนะครับพิมพ์ครอบแก้วพิมพ์ซุ้มประตูพิมพ์เปลวเพลิง นะครับพิมพ์หยดแป้งพิมพ์ปิดตานะครับนะฮะแล้วก็จะมีอีกหลายๆพิมพ์นะนะฮะสร้างไว้หลายพิมพ์เหมือนกัน พุทธคุณก็ นะครับ ก็เหมือนกับพระสมเด็จนั่นแหละนะครับ นะฮะเมตตามหานิยมโชคลาภคงกระพันชาตรีแล้วก็ยัง เขาเรียกว่าไง นะครับสายเหนียวนี่ก็ถือว่าโอเคนะไม่เป็นสองรองใคร นะครับคือในการสร้างพระสมัยก่อนเนี่ยนะครับเขาเขาจะนะครับเน้นก็ ทั้งเมตตานะครับทั้งคงกระพันชาตรี นะครับแล้วโดยเฉพาะที่ผสมผงเวลานเข้าไปเนี่ยนะครับก็จะเพิ่มเกี่ยวกับด้านเมตตาเข้ามาเป็นพิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับนี่ก็เป็นพระ พระพุทธบาทปีลัน นะครับพระปีลันนั่นแหละพูดง่ายๆก็พระปีลันนั่นแหละ นะครับเป็นพระปีลันนั่นแหละถ้าเราพูดแบบ ง่ายๆนะฮะนะครับ ผมเคยคุยให้ฟังไปรอบหนึ่งนะนะครับละเอียดละเอียดเนี่ย นะครับแต่วันนี้ก็มาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งเพราะว่าเพราะว่าองค์นี้ก็เพิ่งได้มาวันนี้ นะครับองค์นี้ก็เพิ่งได้มาวันนี้ นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ เอ่อพิมพ์ซุ้มประตูนะนะครับนี่เป็นพิมพ์ซุ้มประตูนะครับนี่มีขอบประตูอยู่นี่ นะครับพิมพ์ซุ้มประตูเลี่ยมเงิน สวยอยู่นะครับสวยอยู่นะนะครับไขอะไรก็สวยดีอยู่ นะครับพวกคราบไข่พวกอะไรก็สวยดีอยู่ นะครับโอ้ยวันนี้ได้เหรียญพ่อสุดมาเหรียญหนึ่งสภาพใช้มากเลย <laughs> นะครับเหรียญพ่อสุดวัดกาหลงบางเฉียบเลย นะฮะ นะครับรุ่นปิตุภูมินะครับ ปิตุภูมินะปิตุภูมินะนะครับสระอูหาย <laughs> นะครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะฮะนะครับถ้ามีหลายรุ่นนะถ้ามีหลายรุ่นนะครับเนาะ บางทีผมก็อาจจะ จำรุ่นได้ไม่หมดนะครับ ผมยังไม่รู้เลยว่าเขาเรียกรุ่นอะไรเป็นรุ่นอะไรบ้างนะครับรู้แต่ว่า เอ่อเขาเรียกหลวงพ่อสุด นะครับนะเอกลักษณ์ของท่านก็ข้างหลังจะเป็นยันตะก้อแล้วก็จะมีเสือ นะครับองค์นี้เป็นอะไรรุ่นปิตุภูมินะครับรุ่นปิตุภูมินะฮะหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ สภาพใช้แบบเนาะถ้าพูดถึงเอาพุทธคุณนี่ก็โอเคนะ นะครับพูดถึงถ้าเอาพุทธคุณนี่โอเคนะ นะครับถ้าเราไม่ไม่ได้เน้นเกี่ยวกับทางกับ พวกความสวยงามนะนะนะครับนี่เหรียญเหรียญนี่เป็นเหรียญแบบสภาพใช้แบบ <laughs> เขาเรียกว่าเหรียญสภาพน่ารักอะฮะนะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าเหรียญสภาพน่ารักเนาะ เนาะก็ก็ดูสวยดีนะครับน่ารักดีอะสภาพใช้แบบ แทบจะแบบไม่เห็นเหรียญแล้วอะนะครับ นี่เป็นรูปถ่าย หลวงปู่ชานะครับนี่เป็นรูปถ่ายรูปถ่ายหลวงปู่ชา หลวงปู่ชาวัดหนองป่าพงนะครับ จังหวัดอุบลราชธานี หลวงปู่ชาสุภัทโทเนี่ยนะครับท่านก็เป็น ลูกศิษย์ หลวงปู่มั่น นะครับ ท่านก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นท่านหนึ่งเหมือนกัน นะครับหลวงปู่มั่น ภูริทัตโตนะครับสกลนครนะนะนะครับหลวงปู่ชาก็เป็นลูกศิษย์ท่านหนึ่งนะฉะนั้นพระเครื่องของท่านเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกรูปถ่าย พวกวัตถุมงคลที่ท่านสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่า สุดยอดพระสายป่านี่ นะครับสุดยอดเลย นะฮะ ดีทุกทางเด่นทุกด้านเหมือนกัน นะครับเป็นพระปฏิบัตินะครับพระสายป่าเนี่ย นะครับ หลายๆเกจิหลายๆคณาจารย์นะครับราคาพระมีชื่อเสียงนี่ค่อนข้างมากแล้วก็ราคาเล่นค่อนข้างแพงมาก นะครับราคาเล่นนี่ค่อนข้างแพงมากนะฮะ บางรุ่น นะครับของบาง คณาจารย์เนี่ยถือว่าเล่นแพงมากยกตัวอย่างอย่างจารย์ฟั่นเนี่ยนะฮะโอ้โหเล่นกันเป็นแสนเป็นล้านเลย นะครับแล้วก็มีอีกหลายๆท่านนะครับที่ราคาเล่นหากันแพงมากนะฮะพระสายป่านี่เป็นรูปถ่ายนะครับหลวงปู่ชานะฮะวัดหนองป่าพงอุบลราชธานีรูปถ่ายขาวดำนะครับนี่เป็นรูปถ่ายขาวดำนะฮะสวยดีนะนะครับสวยดี นะครับ เอ่อได้คุดมานะฮะคุดผมก็เคยได้มาครั้งหนึ่งละนะเคยได้มาครั้งหนึ่งนะครับนี่ก็ เห็นสวยดีก็เลย เอามานะครับนี่ก็เป็นครุฑ นะครับครุฑก็ หลวงพ่อเสงนะครับบางนานะครับครุฑส่วนใหญ่ก็เป็นหลวงพ่อเสงอะเนาะนะครับหลวงพ่อเสงบางนา นะครับครุฑก็เด่นเกี่ยวกับด้านอำนาจอยู่ละเกี่ยวกับด้านอำนาจ นะครับผมเคยเล่าประวัติครุฑให้ฟังไปแล้วนะเดี๋ยววันหลังว่างๆนะฮะเดี๋ยววันหลังว่างๆเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังใหม่ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาเจาะจงมาอะไรให้ฟังใหม่อีกทีเกี่ยวกับครุฑเนี่ยนะครับครุฑนี่เด่นทางด้านอำนาจเลย นะครับ นะไม่เป็นสองรองใครเลยนะครับเก่งมากครุฑนี่เป็นอะไรที่เก่งมาก นะครับหลวงปู่ทวดฮะ นะครับหลวงปู่ทวดนะครับ ก็พิมพ์พระรอดถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าพิมพ์พระรอดนะฮะอย่างนี้เขาเรียกว่าพิมพ์พระรอดสวยนะขาตรงนิกเลยนะครับหน้าใหญ่หลวงปู่ทวดหน้าใหญ่ นะครับหลวงปู่ทวดหน้าใหญ่ฮะ นะครับนี่ไม่ใช่ตลับเงินนะครับนี่เป็นตลับแปะตังนะ นี่เป็นตลับแปะตังคือตลับแปะตังก็ คล้ายๆเงินนะครับแต่ไม่ใช่เงินนะฮะเป็นเป็นพวกมีส่วนผสมของหลายๆอย่าง นะครับพวกตลับแปะตังนะครับก็ถือว่าสวยดีนะครับท่านใดคิดว่าเงินแพงไปก็ใช้แปะตังก็ได้ไม่เป็นไร นะครับเนาะผมก็ว่าสวยดีแหละนะครับก็ใบละแล้วแต่แล้วแต่ร้านขายนะครับแล้วแต่ร้านขาย นะแต่แพงสุดก็คงไม่เกินร้อยอ่ะ นะครับตลับนะครับองค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะหลวงปู่ทวดก็เป็นพระนิรันตรายไม่มีอันตรายใดๆมาแผ่วพานเราได้ นะครับหลวงปู่ทวดนะฮะวัดช้างให้นะครับจังหวัดปัตตานี นะครับ องค์นี้เป็นปั๊มซ้ำ นะครับองค์นี้เป็นปั๊มซ้ำนะฮะอันนี้เป็นตลับพุกนะครับถ้าอย่างนี้เป็นตลับพุก พวกตลับพุกพวกนี้ก็เดี๋ยวนี้ดีอย่างหนึ่งนะครับเขามีของมาขายเยอะนะครับใบหนึ่งก็ถูกลงเยอะนะครับอาจจะใบละ ร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทแล้วแต่ขนาดนะครับแต่นี่ก็เป็นตลับพุกนี่เป็นตลับสั่งตัด นะครับหลวงปู่ทวดก็ไปพิมพ์ปั๊มซ้ำ นะครับนี่เป็นพิมพ์ปั๊มซ้ำนะฮะนะครับ ก็พูดง่ายๆก็ครั้งแรกปั๊มไม่สวยก็แทกลงไปใหม่นะครับกระแทกปั๊มเข้าไปใหม่นะก็เลยเรียกเป็นพิมพ์ปั๊มซ้ำว่าช้างให้ นะครับหลวงปู่ทวดนะครับพระนิรันตรายนะครับพระนิรันตรายแล้วก็ได้สมเด็จมากี่องค์สมเด็จผมได้สมเด็จมาสี่ห้าองค์ นะครับวันนี้นะครับได้สมเด็จมาสี่ห้าองค์ก็สวยๆทั้งนั้นแหละฮะสวยๆทั้งนั้นแหละนะครับพิมพ์สวย เนื้อสวยนะครับเราก็เล่นผมก็เล่นอยู่ประมาณนี้แหละฮะพระสมเด็จบางทีเรา เราไปเจาะจงมากก็ลำบากนะครับผมบอกตรงๆนะฮะ นะครับเพราะว่าบางที หาที่จบยากเหมือนกันนะครับหาที่จบยากเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นคนที่เขามีความรู้อะไรก็อาจจะอีกเรื่องนึงนะฮะนะครับผมก็มีความรู้แต่ก็อาจจะไม่เยอะมากนะครับแต่ก็ระดับหนึ่ง นะครับก็อยู่ระดับหนึ่งนะครับก็เนี่ยองค์นี้ก็สวยก็พิมพ์พระมีแต่สวยๆนะฮะ นะครับพิมพ์พระมีแต่สวยๆนะครับพระสมเด็จ นะครับสมเด็จส่วนใหญ่ก็ตีลงทางวัดระฆัง วัดบางขุนพรหมวัดเกตชัยโยนะฮะนะครับถ้าพวกนี้พวกเส้นซุปใหญ่ๆพวกนี้ก็ตีลงทางวัดระฆัง นะครับ นะสวยทุกองค์นะฮะสมเด็จก็สวย นะครับได้สมเด็จมาสี่ห้าองค์ นะครับองค์นี้ถ้าอย่างนี้ก็เป็นพิมพ์ปกโพละอย่างนี้พิมพ์ปกโพ นะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าพิมพ์ปกโพละนะครับสมเด็จ นะครับ องค์นี้เป็นปิดตาฮะท่านอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสายสะพานสูงนะนะครับ นะครับ ถ้าแบบเนี้ยนะครับเขาจะเรียกว่าปิดตาสายสะพานสูงละสายสะพานสูงก็มีใครมีหลวงปู่เอี่ยม หลวงพ่อกิ่นหลวงพ่อทองสุข นะครับเนาะหลวงปู่เอี่ยมหลวงพ่อกิ่นหลวงพ่อทองสุขนะฮะอย่างนี้ก็ติดลงทางหลวงพ่อทองสุข หลวงพ่อทองสุขก็สร้างพระก็สองสี่สองสี่เก้ากว่านะฮะจนถึงสองห้าสองกว่าสองสี่สองห้าอะไรประมาณนี้ นะครับท่านก็สร้างพระเยอะเหมือนกันหลวงพ่อทองสุขนะปิดตาก็เอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาสิ่งไหนไม่ดีแล้วก็ไม่เอาเข้ามานะครับวันนี้ผมเอาพระให้ดูนะนะครับอาจจะไม่ได้เจาะจงแต่ละองค์มากนะครับก็จะหยิบพระให้ดูว่าวันนี้ ได้อะไรมาบ้างนะฮะวันนี้ได้อะไรมาบ้างนะฮะองค์นี้ องค์นี้เป็นขุนแผนแล้วฮะ นะครับขุนแผนนะครับ เอ่อขุนแผนสายใต้แล้วเนี่ยนะครับเนื้อดินอย่างนี้ นะครับอย่างนี้เป็นเป็นอย่างนี้เป็นสายใต้ละ นะฮะ ก็ คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้มั้งครับ นะครับ คลิปหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่ นะครับคลิปนี้ก็เอาพระให้ดูไปก่อนอาจจะเล่าให้ฟังนิดๆหน่อย นะครับ เดี๋ยว วันหลังถ้า ยังเหลืออะไรเดี๋ยวจะมาเจาะจงให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับว่าแบบเนี้ยนะครับสร้างอะไรยังไงนะครับอ่ะวันนี้ก็คงจะ เอาเท่านี้ นะครับ วันนี้ก็คงจะเอาเท่านี้ก่อน คลิปหน้าเจอกับผมใหม่นะครับอย่างไรแล้วนะผมต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกๆท่านนะครับสำหรับการที่ติดตามรับชมรับฟัง นะครับ ผิดพลาดอย่างไรนะครับเซียนตัวใหญ่นะครับต้องขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะ นะครับ ก็ผมฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ด้วยนะครับนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ นะครับอ่ะคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะนะครับสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรนะครับให้ทุกท่านสุขภาพดีมีความสุข เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานนะครับเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทอง อ่ะคลิปหน้าเจอผมใหม่ก็ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ